สวัสดีครับวันนี้อัปเดตหน้างานครับประตูหน้าต่าง ติดเรียบร้อยแล้วครับ ครับ นี่ครับศาลามีพนักพิง ใส่พนักพิงเรียบร้อย ครับผม ก็ฝ้าหลุมเรียบร้อยครับ หลักๆงานวันนี้ก็เหลือแค่บันไดครับเก็บรายละเอียดครับนี่ครับ ครับผม พนักพิงเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวศาลา ครับ นะครับ ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับศาลาเสร็จเรียบร้อยครับ ประตูติดเรียบร้อย หน้าต่างติดเรียบร้อยครับวันนี้ หลักๆก็เหลือ บันไดครับบันไดขึ้นครับ บันไดขึ้น ด้านล่างแล้วก็ข้างบนเชื่อมใส่ตัวหลังใหญ่ครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ เก็บรายละเอียดครับโป๊ะแล้วก็ เก็บรูเก็บ รูตะปูเก็บรอยครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวพาขึ้นชมครับ ครับผมเนี่ยกำลังโป๊ะก็เหลือขัดครับเก็บรายละเอียดครับ ครับผม งานวันนี้ฝ้าหลุมเสร็จเรียบร้อยครับเหลือเก็บพื้นครับผม นี่ครับฝ้าหลุมของเราครับ เก็บสายไฟหย่อนสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยครับ ครับผม ครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันครับ ห้อง3 คูณ 3 เมตร 50ครับเรียบร้อยครับฝ้าหลุมครับ อย่างสวยเลยครับ ติดหน้าต่างเรียบร้อยครับมือจับเรียบร้อยทุกอย่างครับ หลักๆก็เหลือเก็บสีครับแล้วก็บันไดครับ ครับผม ตอนนี้ห้องน้ำครับ ตอนนี้ห้องน้ำครับ นี่ครับ ครับผมก็เหลือเก็บ รายละเอียดครับหลักๆนี่ครับ นี่ครับห้องใหญ่เราครับ 3 คูณ 4ครับ ครับห้องใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นฝ้าหลุมครับ ช่างก็กำลังติดประตูครับ ติดประตู ลูกบิดครับ เป็น ครับผมนี่ครับพนักพิงชานก็เสร็จ ก็เหลือบันไดครับหลักๆเหลือบันไดครับ บันไดเสร็จก็คือ เก็บรายละเอียดก็คือจบงานครับหลังนี้ครับ ครับผม ครับ เนี่ยลงบันได ครับผมก็เหลือติดชานหน้าครับ ชานโชว์ระเบียงหน้าให้นิดนึงครับ แล้วก็ครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ หน้าต่างติดเรียบร้อยครับรอบนอกครับ ครับผมนี่ศาลา โอเคครับสวัสดีครับครับ ครับผมสวัสดีครับ